สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำขนมอินทนิลมะพร้าวอ่อนเป็นขนมไทยที่ทำง่ายมากๆเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะเริ่มจากการทำน้ำใบเตยนะครับเตรียมเครื่องปั่นมาใส่ใบเตยหั่นท่อนลงไป12ใบตามด้วยน้ำเปล่า500มิลลิลิตรแล้วก็ปั่นให้ละเอียด ทีนี้ให้เราตั้งกระทะอย่าเพิ่งจุดไฟใส่แป้งมันสำปะหลังลงไป8ช้อนโต๊ะ ตามด้วยแป้งถั่วเขียว2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย4ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำใบเตยคั้นสดที่เราทำไว้ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันครับ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟอ่อน กวนไปเรื่อยๆครับจนกว่าแป้งจะสุกใสได้ที่ ตอนนี้แป้งก็สุกใสเสมอกันหมดแล้วนะครับ ลักษณะของแป้งก็จะเป็นแบบนี้ นะครับปิดแก๊สได้เลย ให้เราเตรียมน้ำเย็นมาบีบตัวขนมลงไปใช้กรรไกรตัดเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ครับ ขนมก็จะเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้หอมกลิ่นใบเตยมากๆครับ ทีนี้ให้เราไปทำน้ำกะทิกัน ให้เราตั้งหม้อใส่น้ำมะพร้าวลงไป200มิลลิลิตรใครจะใช้น้ำเปล่าก็ได้นะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย10ช้อนโต๊ะ เนื้อมะพร้าวอ่อน250กรัม จุดไฟใช้ไฟกลาง รอให้น้ำตาลละลายครับ พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้ใส่กะทิกล่องลงไป500มิลลิลิตรครับ ตามด้วยเกลือป่น3/4ช้อนชา ตัดรสชาติซะหน่อยจะได้กลมกล่อม คนให้เข้ากันครับ แล้วก็รอให้กะทิเดือดขอบหม้อก็พอได้แล้วครับ นี่นะครับพอกะทิเดือดขอบหม้อแบบนี้ก็พอได้เลยปิดแก๊สครับไม่ต้องรอให้กะทิแตกมัน มาชิมกันดูครับ โอ้โหนี่ เป็นชิ้นแบบนี้เลยกลิ่นหอมไป อร่อย ตัวขนมหอมกลิ่นใบเตยมากครับแล้วก็น้ำกะทิเนี่ยอร่อยจริงๆสูตรนี้ใช้ได้เลยทำกินทำขายได้นะครับ อย่าลืมนะครับลองไปทำตามกันดูวิธีทำง่ายๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ